พ่อประธานรักสุดใจ บทที่ 171 สนับสนุนงานของเธอ ถังโยโย่สงสัย เธอยิ่งคิดว่าคนที่ทำให้เธอสะดุดวันนั้นก็คือหลี่ฟางฟาง เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอขัดแย้งกับหลี่ฟางฟางแค่คนเดียว และเธอก็รู้จากแม่บุญธรรมหลิวซี ว่าหลี่ฟางฟางก็เป็นผู้หญิงที่มีเล่ห์เหลี่ยมเช่นกัน หลายปีก่อนเธอเดินใกล้ชิดอยู่กับประธานหลิน จนทุกคนต่างคิดว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน สายตาที่ถังโยโย่มองทำเอาหลี่ฟางฟางตกใจกลัวจนเดินก้มหน้าก้มตา และแซงทำงานของตัวเอง ท่าทีขาดความมั่นใจของหล่อนทำให้ถังโยโย่แน่ใจว่าหล่อนก็คือคนชั่วคนนั้น น่าเกลียดจริงๆ เสียดายที่เธอไม่มีหลักฐาน วันนั้นที่จองห้อง VIP ที่โรงแรมก็ดันไม่มีกล้องวงจรปิด หากอยากจะได้หลักฐานนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บ่าย 2 โมงเพิ่งเริ่มงานได้ไม่นานสาวน้อยผู้น่ารักคนหนึ่งโผล่เข้ามาในห้องทำงาน เรียกเสียงฮือฮาอยู่พักใหญ่ คุณถังโยโย่อยู่ตรงไหนคะ สาวน้อยสอบถาม ฝ่ายตรงข้ามเหมือนได้เห็นหน้าของเธอก็ตกใจ และตื่นเต้นขึ้นมาทันที คุณหยางฉูฉูเป็นคุณจริงๆหรือ คุณหาถังโยโย่อยู่หรือคะ เธออยู่นั่น หยางฉูฉูมาคนเดียว และติดดินเอามากๆ แต่ชื่อเสียงของเธอไม่น้อยเลย เพราะเธอกับจี้เย่เจ๋อเคยร่วมงานกันอยู่หลายเรื่อง เธอเพิ่งอายุเพียง 17 ก็เป็นดาราเด็กที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว แถมยังมีชื่อเสียงในต่างประเทศไม่น้อย หลังจากที่หยางฉูฉูได้คำตอบ เธอก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าของถังโยโย่ จากนั้นยื่นมือมา คุณถังโยโย่ใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหยางฉูฉู ฉันมาหาคุณเพื่อที่จะคุยเรื่องการร่วมงานกันค่ะ ถังโยโย่มองสาวน้อยแสนสวยคนนี้ด้วยความประหลาดใจ มองดูเด็กสาวที่อายุยังน้อย ใบหน้าเต็มไปด้วยคอลลาเจน ผิวเนียนนุ่มมาก หยางฉูฉู คุณเป็นดาราหรือคะ ถังโยโย่ขมวดคิ้วอ่านชื่อนี้ จากนั้นเธอเบิ่งตาขึ้น ฉันเหมือนเคยเห็นคุณในหนังคุณแสดงได้ไม่เลวเลยจริงๆค่ะ แต่นึกไม่ถึงว่าคุณจะอายุน้อยแบบนี้ คุณมาหาฉันมีเรื่องอะไรหรือคะ มีสิคะ ฉันอยากคุยกับคุณเรื่องการร่วมงานกันน่ะ หยางฉูฉูพูดย้ำอีกครั้ง ร่วมงานกันงั้นหรือ ถังโยโย่รู้สึกประหลาดใจ เพื่อนที่นั่งข้างๆก็งงไปตามๆกัน นึกไม่ถึงว่าเด็กใหม่อย่างถังโยโย่จะได้ลูกค้ารายใหญ่อีกแล้ว หยางฉูฉูถึงแม้จะอายุน้อยแต่ชื่อเสียงโด่งดังมาก ค่าจ้างต้องไม่ถูกแน่ๆ ถังโยโย่ได้ยินที่เธอพูดเรื่องที่จะร่วมงาน จึงรีบลุกขึ้นยืนแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวก พวกเราไปคุยกันที่ห้องรับแขกดีกว่า ได้ค่ะ หยางฉูฉูมองหน้าเธอแล้วพยักหน้าตอบรับ ในห้องรับแขก ถังโยโย่เสิร์ฟน้ำให้เธอหนึ่งแก้ว จากนั้นจึงถาม ทำไมคุณถึงมาหาฉันล่ะคะ เจ้านายฉันแนะนำฉันมาน่ะ จี้เย่เจ๋อคุณรู้จักใช่ไหม หยางฉูฉูอายุยังไม่มากแต่กลับพูดจาเป็นผู้ใหญ่ ถังโยโย่ตะลึง จะไม่รู้จักได้อย่างไร ใช่ค่ะ ฉันรู้จัก เขาเป็นคนแนะนำให้มาหาฉันหรือคะ ถังโยโย่คิดไม่ถึงว่าจี้เย่เจ๋อจะแนะนำลูกค้าให้เธอ ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรจะขอบคุณเขาดีไหม ใช่เขาบอกว่าต้องอุดหนุนกิจการของคุณฉันเป็นลูกค้าคนแรก พรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องมีคนมาหาคุณอีกแน่ๆ ถังโยโย่ยิ่งตกใจมากขึ้นกว่าเดิม ไม่หรอกมั้งคะ เขาเก่งขนาดนั้นเลยหรือ จะแนะนำลูกค้าให้ฉันเยอะแยะขนาดนี้ เจ้านายฉันเขาไม่อยากให้ขาดดุลบริษัทอื่นน่ะเหวยอี้ครีเอทีฟดีไซน์กรุ๊ปก็เป็นบริษัทในเครือของตระกูลจี้ มาให้คุณออกแบบให้พวกเรา สุดท้ายรายได้ก็ยังไหลเวียนอยู่ในตระกูลจี้ เจ้านายฉันฉลาดมากเลยนะ ในเมื่อเขาเป็นคนแนะนำ ฉันก็ต้องเห็นแก่หน้าของเขา พี่ถังพี่รีบเอาสัญญามาเถอะ ฉันจะเซ็นสัญญากับพี่ แล้วจ่ายค่ามัดจำ คำพูดของหยางฉูฉูทำให้ถังโยโย่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เธอเริ่มจะชอบดาราเด็กคนนี้ขึ้นมา คิดไม่ถึงว่าหล่อนจะมองเรื่องนี้ออกอย่างทะลุปรุโปร่ง คุณชู คุณยังไม่ได้บอกฉันเลย ว่าคุณจะร่วมงานอะไรกับฉัน ถังโยโย่ทนไม่ไหวหัวเราะออกมา คุณเป็นนักออกแบบไม่ใช่หรือ ชุดส่วนตัวของฉันให้คุณรับหมดเลยแล้วกัน คุณดูว่าฉันเหมาะกับชุดแบบไหน คุณก็ออกแบบตามนั้นเลย ไม่ต้องสนใจจะสวยไม่สวย ฉันใส่ได้หมดฉันยังเด็ก หน้าตาดี ใส่อะไรก็ดูดีอยู่แล้ว ขนาดคุณให้ผ้าฉันมาชิ้นเดียวฉันพันผ้าวิ่งออกไป ก็ยังมีคนชมว่าดูดี หยางฉูฉูคิดว่าถังโยโย่ก็เป็นคนที่จริงใจอยู่ไม่น้อย เธอจึงพูดด้วยความจริงใจ ถังโยโย่หัวเราะอีกครั้ง เธออดไม่ได้ที่จะชม คุณหยางคุณตลกจริงๆ ความจริงถ้าคุณไม่ชอบการออกแบบของฉัน พวกเราไม่ต้องเซ็นสัญญากันก็ได้ เดี๋ยวฉันไปพูดกับจี้เย่เจ๋อเอง อย่านะ คุณอย่าไปพูดกับเขาเชียวนะ พี่ถังคุณยกโทษให้ฉันเถอะ ฉันไม่อยากถูกเจ้านายว่า ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เซ็นสัญญากับพี่ ฉันกลับไปต้องถูกว่าแน่เลย พี่เซ็นเถอะนะ หยางฉูฉูทำท่าทางน่าสงสารทันที ถังโยโย่ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี ถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดมา ก็คือเป็นการบังคับจิตใจผู้อื่นนะ จี้เย่เจ๋อเขาคิดอะไรอยู่นะ แบบนี้จะให้ฉันทำอย่างไรล่ะ พี่ถัง นักออกแบบที่เจ้านายฉันแนะนำมา ต้องมีฝีมืออยู่แล้ว ฉันเชื่อฝีมือคุณหมดใจจริงๆนะ หยางฉูฉูกลัวจริงๆว่าถังโยโย่จะปฏิเสธ เธอรีบร้อนจนหน้าแดง ถังโยโย่เห็นว่าเธอมีความบริสุทธิ์ใจ เลยพยักหน้าตอบตกลง ก็ได้ ฉันเซ็นกับคุณคนเดียวนะ คุณกลับไปบอกเจ้านายคุณด้วย ว่าไม่ต้องให้คนอื่นมาแล้ว ฉันได้ลูกค้ารายใหญ่แล้ว คุณก็เป็นลูกค้ารายใหญ่คนที่สองของฉันก็แล้วกัน ฉันรับปากว่าหลังจากเซ็นสัญญากันแล้ว ฉันจะทำงานให้เต็มที่ที่สุด หยางฉูฉูเห็นว่าเธอตอบตกลงแล้ว จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันกลับไปบอกเจ้านายให้ เขาแค่อยากจะช่วยคุณด้วยความหวังดี คุณอย่าโทษเขาเลย คุณพูดแทนเจ้านายขนาดนี้ คุณคงไม่ได้ชอบเขาใช่ไหม ถังโยโย่รู้ว่าจี้เย่เจ๋อเป็นคนที่มีเสน่ห์เอามากๆ เลยสงสัยว่าหยางฉูฉูชอบเขาหรือเปล่า หยางฉูฉูได้ฟังแล้ว ก็หน้าแดงขึ้นมาทันทีและรีบโบกมือ ไม่ค่ะ พี่ถัง อย่าเข้าใจผิด ฉันไม่ได้ชอบเจ้านาย ฉันชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ จริงๆนะ ข่าวลือนี้ ฉันไม่ค่อยชอบ ถังโยโย่ได้ยินเธอพูดถึงสเปคของคนที่ชอบ แถมบอกว่าชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็หัวเราะทันที คุณเรียกฉันว่าพี่ถังแล้ว ฉันจะกล้าพูดซีซัวได้ยังไง คุณวางใจได้ เดี๋ยวฉันไปหยิบสัญญามาคุณนั่งรอก่อนนะคะ ถังโยโย่กลับไปที่ห้องทำงาน แวะไปยื่นเอกสารที่หลิวซีก่อน โยโย่ หยางฉูฉูคนนี้เป็นดาราเด็กผู้หญิงที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้เลย ทำไมเขาถึงมาหาเธอได้ล่ะ เพราะความสัมพันธ์ของประธานจี้หรือเปล่า หลิวซีรู้สึกแปลกใจ จึงถาม ถังโยโย่ส่ายหน้า ไม่ใช่ค่ะ น้องชายของจี้เซียวฮานเป็นคนแนะนำมานะคะ บทที่ 172 โบนัสแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง อ๋อ งั้นก็ไม่แปลก โยโย่หนูจะได้เป็นคนดังของบริษัทแล้ว ได้ผู้ช่วยฝีมือดีคอยสนับสนุนงานของหนูแบบนี้ ยังต้องกลัวอะไรอีก แม่บุญธรรมรู้สึกดีใจแทนเธอ ถังโยโย่ฝืนยิ้มออกมา แม่บุญธรรมไม่รู้อะไร หยางฉูฉูคนนี้อาจจะถูกจี้เย่เจ๋อบังคับให้มาหาหนูก็ได้ หนูบอกเขาว่าไม่เซ็น เขาก็ไม่ยอมรับปากแต่ช่างเถอะ ไหนๆเขาก็มาแล้ว งั้นหนูจะรับลูกค้าคนนี้ก็แล้วกันค่ะ แต่ต่อไปหนูไม่อยากติดหนี้บุญคุณเขาแล้ว โยโย่ เป็นครั้งแรกที่แม่เห็นคนบ่นว่าลูกค้าตัวเองเยอะ แต่ว่าตอนนี้หนูก็ยุ่งน่าดูแม่เข้าใจ หลิวซีพูดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ถังโยโย่ก็ยิ้มด้วยเช่นกัน หยางฉูฉูได้รับสัญญา และโบกมือให้กับถังโยโย่ พี่ถัง ไปก่อนนะ พี่ออกแบบตามใจชอบก็แล้วกัน ฉันไม่รีบร้อนอะไรหรอก หลังจากส่งหยางฉูฉูเรียบร้อย ถังโยโย่กลับไปที่ห้องทำงาน ไม่นานผู้คนก็เข้ามารุมล้อมทันที โยโย่ เธอเนื้อหอมจริงนะ มีดารามาให้เธอออกแบบอีกแล้ว น่าอิจฉาจริงๆเลย ก็ใช่น่ะสิ เมื่อไหร่ฉันจะมีลูกค้ารายใหญ่กับเขาบ้างนะ แค่คิดว่าพวกเขาใส่ชุดที่ฉันออกแบบ ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจจนพูดไม่ออกแล้ว ถังโยโย่มองสายตาที่อิจฉาของคนกลุ่มนี้เธอยิ้มเล็กน้อย งานออกแบบของพวกเธอก็ดีนะ ไม่ต้องมาอิจฉาฉันหรอก ตอนนี้ฉันยุ่งหัวปั่นไปหมดแล้ว ถังโยโย่ได้รับข้อความจากหยางฉูฉูผู้เป็นลูกค้า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแพร่พรายเรื่องนี้ไปถึงหูของเซี่ยจื่อแอน เซี่ยจื่อแอนรีบโทรหาถังโยโย่ทันที ถังโยโย่ เธอทำอะไรของเธอกันแน่ เรื่องหยางฉูฉูนั่นยังไง เธอเป็นคนที่ฉันให้มาเป็นนักออกแบบส่วนตัวของฉัน ทำไมเธอยังไปรับออเดอร์ของคนอื่นได้อีก ฉันจ่ายเงินให้เธอน้อยไปหรือไง เธอร้อนเงินหรือไงถึงกล้ารับออเดอร์ของคนอื่น เซี่ยจื่อแอนต่อว่าถังโยโย่ด้วยความไม่สบอารมณ์ในสายโทรศัพท์ ถังโยโย่ขมวดคิ้ว และตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ใจเย็น คุณเซี่ยคะ ถึงแม้ฉันรับปากว่าจะเป็นนักออกแบบให้คุณ แต่ก็ไม่มีกฎที่บอกว่าฉันไม่สามารถรับออเดอร์จากลูกค้ารายอื่นได้ไม่ใช่หรือ หยางฉูฉูคนนี้บริสุทธิ์ใจที่จะเข้ามาติดต่อร่วมงานกับฉัน ฉันปฏิเสธไม่ได้ คุณวางใจได้ค่ะ เรื่องที่ฉันรับปากคุณไว้ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องที่ฉันจะมีลูกค้ากี่คน คุณไม่ต้องเก็บมาใส่ใจหรอก ถังโยโย่ หากไม่ได้ฉัน เธอจะเข้าตาดาราอย่างหยางฉูฉูไหม ตอนนี้เธอกำลังวางท่าใส่ฉันใช่ไหม สมใจเธอแล้วสินะ ฉันจะบอกเธอให้ ถ้าเธอทำเรื่องที่ฉันไม่พอใจ ฉันสามารถยกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้ อยากได้เงินจากฉันงั้นหรือ ผึก ฝันไปเถอะ หลังจากเซี่ยจื่อแอนได้ยินคำพูดของถังโยโย่ ก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเป็นเท่าตัว เลยใช้ถ้อยคำที่ดูถูกเหยียดหยาม ถังโยโย่จะบ้าตายอยู่แล้ว เซี่ยจื่อแอนคนนี้ไม่รู้จักจรรยาบรรณของวิชาชีพเลยหรือไง สัญญาก็ระบุไว้อย่างชัดเจน เธอกลับจะยกเลิกสัญญา ไม่ยอมจ่ายเงิน คุณเซี่ยคะ ถ้าคุณสงสัยในความบริสุทธิ์ใจของฉัน ฉันว่าพวกเรามาตกลงเรื่องการยกเลิกสัญญาเลยจะดีกว่า ไม่ทราบว่าคุณว่างเมื่อไหร่ หรือว่าให้ฉันไปหาคุณเองคะ ถังโยโย่ไม่อยากฝืนตัวเองมาคอยรองรับอารมณ์คนอื่น การร่วมงานกันอย่างบริสุทธิ์ใจ ก็คือต้องเคารพซึ่งกันและกันมากกว่า ที่จริงเซี่ยจื่อแอนก็แค่อยากจะตักเตือน ไม่ได้อยากที่จะยกเลิกสัญญาจริงๆ เธอชอบกระโปรงที่ถังโยโย่ออกแบบใหม่ล่าสุด ดังนั้น ถ้ายกเลิกสัญญาก็เกรงว่าเขาจะไม่ได้ใส่กระโปรงตัวนั้นแล้ว ถังโยโย่ ฉันไม่ได้บอกว่าจะยกเลิกสัญญาสักหน่อย ฉันแค่ไม่อยากให้เธอยุ่งเกินไปจนลืมเรื่องของฉัน ถังโยโย่ยิ้มเบาๆ ไม่ลืมอยู่แล้วค่ะ คุณวางใจได้ มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ ถ้าไม่มีฉันขอวางสายก่อน ที่ทำให้ถังโยโย่โมโห ก็เพราะบริษัทไม่มีกฎ ห้ามรับลูกค้ารายอื่น เซี่ยจือแอนคนนี้พาลเหลือทน วางสายจากเซี่ยจือแอนไม่นาน มือถือของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก แต่แปลกมากเพราะว่าเบอร์นี้เต็มไปด้วยเลข666 เบอร์ใครกันนะ เลขสวยขนาดนี้ ถังโยโย่คิดว่าบริษัทขายบ้านที่ไหนโทรมาเลยยื่นมือไปรับ ถังโยโย่ เป็นไงบ้างลูกค้าที่ผมแนะนำให้คุณชอบไหม เสียงที่สดใสของชายหนุ่มลอดออกมา น้ำเสียงมีความได้ใจอยู่เล็กน้อย ดวงตาที่งดงามของถังโยโย่เบิกโตขึ้นเล็กน้อย จากนั้นเธอหยิบมือถือขึ้นมาแล้ววิ่งไปในที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ ทำไมคุณต้องช่วยแนะนำฉันให้ลูกค้าด้วยคะ ถังโยโย่ไม่ได้เอ่ยชื่อลูกค้า เพราะว่าข้างๆตัวเธอมีคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอด จี้เย่เจ๋อร้ายกาจกว่าพี่ชายของเขาเยอะ ชื่อเสียงเขาโด่งดังมาก ถ้าพวกผู้หญิงรู้ว่าเธอกำลังคุยกับเขาอยู่ เกรงว่าจะต้องโดนนินทาอีกแน่ ก็ไม่ทำไมหรอก ผมสนับสนุนงานของคุณไง จี้เย่เจ๋อพูดอย่างเย็นชา จากนั้นดูไม่ค่อยสบายใจ ทำไมคุณดูไม่ค่อยดีใจเลยล่ะ หรือว่าคุณไม่อยากให้ผมช่วย ไม่ใช่อย่างนั้น คุณช่วยฉัน ฉันต้องรู้สึกขอบคุณคุณอยู่แล้ว จริงหรือ แต่ทำไมผมไม่เห็นจะรู้สึกเลย ขนาดคำว่าขอบคุณคุณยังไม่พูดกับผมสักคำ ถังโยโย่หัวเราะออกมาเบาๆ และพูดขอบคุณเขาอย่างตั้งใจ คุณชายจี้ขอบคุณที่ช่วยนะคะ แค่พูดว่าขอบคุณ ไม่มีอย่างอื่นแล้วหรือ จี้เย่เจ๋อได้คืบจะเอาศอก ถังโยโย่ตกใจอยู่เล็กน้อย จึงพูดว่า มีสิ รอได้โบนัสของเดือนนี้ก่อน เดี๋ยวแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง แบบนี้โอเคไหมคะ จี้เย่เจ๋อได้ฟังคำพูดของเธอก็ถึงกับตะลึงไป เขาแค่อยากจะแกล้งเธอเล่นนิดหน่อย เธอต้องบอกว่าจะเลี้ยงข้าวอะไรทำนองนี้แน่ๆ นึกไม่ถึงว่าเธอจะแบ่งโบนัสให้เขาครึ่งหนึ่งถึงเป็นการขอบคุณ ถ้าจะให้เงินผมก็ช่างมันเถอะ โบนัสอันแสนน้อยนิดจนน่าสงสารของคุณผมไม่สนหรอก จี้เย่เจ๋อพูดอย่างหมดอาลัยตายอยาก งั้นฉันไม่คุยต่อแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนเจ้านายฉันกำลังตามตัวฉันอยู่ ถังโยโย่มองเห็นประธานหลินเดินมาแต่ไกล เธอจึงรีบวางสาย โยโย่ ประธานหลินตะโกนเรียกชื่อเธอท่าทางดูรักใคร่สนิทสนม ถังโยโย่รีบเดินเข้าไปหาเขาและพูดอย่างสุภาพ ประธานหลินมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ มีสิ คุณช่วยผมเอาข้อมูลส่งไปที่สำนักงานใหญ่หน่อย เดิมทีผมจะให้หลิวซีเป็นคนส่ง แต่หลิวซีออกไปข้างนอก คุณช่วยส่งให้ผมหน่อยละกัน ประธานหลินยิ้มตาหยี เมื่อพูดจบก็เอาข้อมูลที่อยู่ในมือส่งให้เธอ ถังโยโย่ตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จึงรีบถาม ประธานหลิน ให้ไปส่งที่ใครคะ ผู้ช่วยประธานหลินลู่ชิง เขาจะรอเธออยู่ที่ห้องโถงใหญ่ หลังจากที่ประธานหลินตอบกลับเสียงดัง เขาก็เดินหายไปจากห้องทำงาน ถังโยโย่ก้มมองข้อมูลที่อยู่ในมือซองปิดอยู่ เลยไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ประธานหลินเอามาให้ด้วยตัวเองแบบนี้ คงต้องสำคัญมากแน่ๆ ในเมื่อหัวหน้ามอบหมายหน้าที่นี้มา งานก็คืองาน ถังโยโย่ไม่กล้าเฉยเมยรีบขับรถออกไปที่ตึกสำนักงานใหญ่ทันที บทที่ 173 คบกับผมเถอะ ถึงแม้เธอจะขับรถผ่านตึกสูงระดับฟ้าทั้งสองนี้ มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่ก็ได้แต่มองดูความใหญ่โตของมันอยู่ห่างๆ เพราะไม่เคยคิดจะตั้งใจมองมันเลยสักครั้ง เธอยังจำได้ดีว่าตอนที่เธอและลูกชายนั่งรถออกมาจากสนามบิน ลูกน้อยของเธอถึงกับเกาะกระจกรถเพื่อมองดูความยิ่งใหญ่ของทั้งสองตึก แถมยังพูดไม่ขาดปากว่าอยากจะให้เธอเข้าไปทำงานในตึกนี้ ใครจะไปรู้ว่าคำพูดของเด็กน้อยในวันนั้นจะกลายเป็นจริงในวันนี้ ในที่สุดฝันของลูกชายก็เป็นจริง เธอได้ย่างเท้าเข้ามาทำงานในตึกนี้จนได้ ซึ่งนั่นเป็นเพราะพ่อของลูกเธอเป็นเจ้าของตึกนี้น่ะสิ เมื่อจอดรถเสร็จเรียบร้อย ถังโยโย่ก็ก้าวเท้าออกจากรถ พร้อมมุ่งหน้าไปยังห้องโถงบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร พอเดินเข้ามาใกล้เธอถึงได้รู้ว่าตึกนี้ใหญ่โตกว่าที่เธอได้คิดไว้มาก ทันใดนั้นหัวใจของเธอก็เต้นไม่เป็นจังหวะ อาการเหมือนคนหน้ามืด เหมือนจู่ๆขาทั้งสองข้างก็อ่อนแรงลงไปเสียอย่างนั้น ถึงแม้เธอจะเคยสัมผัสกับความร่ำรวยของจี้เซียวฮาน ในรูปแบบของคฤหาสน์หลังยักษ์ ท่ามกลางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ที่อาณาเขตของมันกินพื้นที่เกือบทั้งหมดของยอดเขา แต่เธอกลับเพิ่งรู้สึกได้ถึงเสน่ห์ของอำนาจเงินตรา เมื่อเธอได้มายืนอยู่ที่บริษัทของเขา มนุษย์คนหนึ่งนั้นเป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆในอวกาศ แต่พอได้ยืนอยู่ท่ามกลางตึกสูงเสียดฟ้าทั้งสองตึกนอ นี่กลับทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นยิ่งกว่าเศษเสี้ยวของฝุ่นผงนั่นเสียอีก แต่สำหรับเขาคนนั้น ด้วยรูปร่างหน้าตาและฐานะที่เป็นอยู่ในตอนนี้ บวกกับตึกสำนักงานที่ใหญ่โตมโหฬารนี้ ทำให้เขาดูสูงส่งจนเอื้อมไม่ถึงเสียยิ่งกว่าเดิม ภาพเหล่านั้นฉายวนตอกย้ำอยู่ในสมองของเธอไม่หยุด จนทำเอาเธอถึงกับจิตใจว้าวุ่นเลยทีเดียว เธออดขำตัวเองไม่ได้ หากจี้เซียวฮานจะหาว่าเธอเสแสร้งว่าเป็นลูกคุณหนูไฮโซในตอนนี้ เธอก็คงจะเถียงอะไรเขาไม่ได้ เพราะสำหรับเขาแล้ว ถึงแม้เธอจะเป็นคุณหนูไฮโซจากตระกูลใดก็เทียบอะไรไม่ได้กับสมบัติของเขาเลย คนร่ำรวยอย่างเขาอยากได้ผู้หญิงแบบไหน แค่ดีดนิ้วก็คงเรียงแถวมาให้เลือกไม่หวาดไม่ไหวแล้ว เชิญทางนี้ครับคุณถัง โยโย่ก้าวเท้าเข้ามาในบริษัทได้ก้าวเดียว แถมยังไม่ทันได้ถามที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำ ก็มีลู่ชิงยืนยิ้มต้อนรับอยู่แล้ว ถังโยโย่เดินตามเขาไปอย่างไม่มีทางเลือก พร้อมทั้งยื่นเอกสารในมือของเธอให้กับเขา คุณผู้ช่วยลู่คะ นี่เป็นเอกสารที่ประธานหลินฝากเอามาให้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวสิครับคุณถัง อย่าเพิ่งรีบไปครับ ผมมีเอกสารที่เซ็นเสร็จแล้วอยากจะรบกวนคุณคืนให้ท่านประธานหลินด้วย เชิญมากับผมทางนี้เลยครับ ลู่ชิงตกใจเมื่อเห็นโยโย่ทำท่ารีบร้อนจะกลับ เขาจึงออกอุบายถ่วงเวลาไว้ ถังโยโย่พยักหน้ารับเมื่อได้ยินว่ามีเอกสารที่จะฝากกลับไป ได้สิคะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ในตอนนี้เธอไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยนอกจากงาน เพราะสำหรับเธอแล้วงานก็คืองาน เธอจึงไม่ค่อยได้สนใจนักว่าคนอื่นจะคิดอะไร ลู่ชิงปาดเหงื่อด้วยความโล่งใจ เมื่อสามารถยื้อให้เธออยู่ต่อได้ เพราะหากปล่อยให้โยโย่กลับไป เขาคงโดนคุณชายชุดใหญ่แน่นอน พวกคุณหนูสบายดีไหมครับคุณถัง ไม่ได้เจอพวกเขาแค่ไม่กี่วันผมละคิดถึงแทบแย่ ลู่ชิงคิดอะไรไม่ออกจึงชวนถังโยโย่คุยไปเรื่อย สำหรับถังโยโย่แล้วภาพลักษณ์ของลู่ชิงในหัวเธอนั้นไม่ได้ดีมากนัก แต่ก็ไม่ถึงกับแย่เลยสักทีเดียว ในเมื่อเขาถามแบบนั้น เธอจึงตอบเขาไปตามมารยาท ถ้าอยากเจอเด็กๆก็ตามเจ้านายคุณกลับบ้านมาก็ได้นะคะ ลู่ชิงยิ้มเจื่อน นั่นสินะครับ ผมจะลองขออนุญาตท่านดู ทั้งสองพูดคุยกันจนลิฟต์ขึ้นมาถึงจุดหมาย ลู่ชิงผายมือบอกทางให้เธออย่างสุภาพ เชิญทางนี้เลยครับ คุณถังนั่งรอผมที่ห้องประชุมสักครู่ ผมขอเวลาจัดเรียงเอกสารแป๊บเดียวครับ ตามสบายเลยค่ะ ไม่ต้องรีบถังโยโย่ผลักประตูห้องประชุมให้เปิดออกเมื่อพูดจบ แต่ก็พบว่าภายในห้องประชุมนั้นมีคนอยู่ก่อนหน้าแล้ว แถมยังเป็นชายหนุ่มมาดเท่ ร่างสูง ยืนใกล้กับขอบหน้าต่างกระจกบานใหญ่สูงจากพื้นจรดเพดาน เพียงแค่แผ่นหลังของเขาก็ทำให้สาวๆตกตะลึงได้ แต่ทว่าถังโยโย่นั้นกลับรู้สึกหวาดกลัวเสียอย่างนั้น ทำไมจี้เซียวฮานถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จี้เซียวฮานหันมามองทันทีเมื่อได้ยินเสียงประตูเปิด ริมฝีปากบางของเขาเผยยิ้ม มาแล้วหรือ คำว่า มาแล้วหรือ ของเขาทำให้ถังโยโย่ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ดูเหมือนว่าคุณจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่าฉันจะมา ก็ใช่น่ะสิ เพราะผมเป็นคนเรียกให้คุณมาที่นี่ จี้เซียวฮานตอบคำถามเธอโดยไม่ปิดบัง ถังโยโย่จิตใจว้าวุ่นยิ่งกว่าเดิม เมื่อรู้ว่าผู้ชายคนนี้ใช้อำนาจหน้าที่การงานเรียกเธอมาถึงที่นี่ นี่เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ คุณมีธุระอะไรถึงได้เรียกฉันมา ถังโยโย่เอ่ยน้ำเสียงเย็นชา เขาขยับถอยไปด้านข้างเพื่อสร้างระยะห่าง สองมือของจี้เซียวฮานล้วงกระเป๋ากางเกงชาย หนุ่มก้มมองเธอด้วยท่าทางเย่อหยิ่ง แต่ทว่าในแววตาของเขานั้นแฝงไปด้วยความกังวล ผมก็แค่อยากเจอหน้าคุณ เด็กๆไม่อยู่แบบนี้เราคงคุยกันสะดวกกว่าเดิมหน่อย จี้เซียวฮานเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ ถังโยโย่หัวเราะ ทำไมต้องหาที่ที่คุยสะดวกด้วย เรื่องที่คุณจะคุยกับฉันมันไม่น่าฟังถึงขนาดให้เด็กๆได้ยินไม่ได้เลยหรือไง จี้เซียวฮานรู้ดีว่าเธอมักจะพูดทิ่มแทงเขาอย่างนี้ทุกครั้ง เวลาที่เธออยากจะเย็นชาใส่เขา แต่คราวนี้เขาเองก็พูดไม่ออก ไม่รู้จะตอบกลับอย่างไรเหมือนกัน โยโย่ เสียงทุ้มเอ่ยชื่อของเธอ น้ำเสียงอันอ่อนโยนของเขานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่ใครฟังเป็นต้องใจสั่นทั้งนั้น ถังโยโย่หายใจรัวถี่ยิ่งกว่าเดิม เธอมองชายหนุ่มด้วยความสงสัย คุณอย่ามาเรียกชื่อฉันให้มันน่าขนลุกหน่อยเลย ฉันมาคิดดูดีๆแล้วว่าพวกเราเย็นชาใส่กันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แววตาของจี้เซียวฮานมืดมนลงไปในทันที แต่ผ่านไปเพียงครู่เดียวสีหน้าของเขาก็กลับมาเป็นดังเดิม ชายหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า คุณยังกลัวว่าผมจะทำแบบนั้นกับคุณอยู่อีกหรือ คุณวางใจเถอะนะ ผมไม่ได้เป็นพวกหื่นกามแบบนั้นเสียหน่อย เชื่อก็บ้าแล้ว ถังโยโย่ตาเบิกโพรงด้วยความโกรธ คุณเคยบอกว่าคุณจะไม่ทำร้ายฉันแต่คุณก็เกือบจะทำมันลงไปแล้ว ถังโยโย่ยังจำภาพแสนน่ากลัวตอนที่เขานุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว แล้วตรึงร่างเธอไว้กับโต๊ะคราวนั้น ยิ่งไปกว่านั้นมันทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวเมื่อ5 ปีก่อน เธอนึกถึงเรียวขาสั่นเทาของเธอ ตาบ้านี่เป็นพ่อมดหรือไงกันนะ ทำไมถึงทำให้เธอปวดร้าวไปทั้งกายได้ตั้งหลายวัน จี้เซียวฮานก้มหน้ามองโต๊ะ พร้อมเอ่ยเสียงต่ำแหบพร่า ผมยอมรับว่าตอนนั้นผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ผมขอโทษด้วยที่ทำให้คุณตกใจ แต่คำที่ผมพูดในวันนั้น ผมหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ โยโย่ ผมอยากให้คุณมาเป็นผู้หญิงของผม คุณว่าไงนะ ถังโยโย่เกรงไปทั้งร่างเมื่อได้ยินคำนั้นจากปากเขา เธอไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยด้วยซ้ำ จี้เซียวฮันเงยหน้าขึ้นพร้อมสายตาอันแน่วแน่ ผมคิดดีแล้ว ผมอยากจะคบกับคุณ จี้เซียวฮาน คุณบ้าไปแล้วหรือไง ถังโยโย่ทั้งตกใจและหวาดกลัว แถมยังไม่อยากจะเชื่อด้วยว่าเธอนั้นจะได้ยินคำพูดกึ่งสารภาพรักที่หลุดออกมาจากปากของเขา ผมไม่ได้บ้า แล้วตอนนี้ผมก็มีสติครบถ้วนดีด้วย เรื่องนี้ผมคิดมาดีแล้วจริงๆ และผมก็ไม่ได้ล้อเล่นด้วย จี้เซียวฮานสาวเท้าไปข้างหน้า คุณทำให้ผมหลงจนโงหัวไม่ขึ้น